สวัสดีครับ วันนี้กลุ่มพวกเราจะมานำเสนอเกี่ยวกับฤดูหนาว แล้วก็การเกิดฤดูหนาวนะครับ ผมเด็กชาย Nathtawat Norasatthrirakul เลขที่10ครับ
ผมเด็กชายธนัช อัครอุปพันธ์ ม.3/2 เลขที่ 7 ครับ
ผมเด็กชายสุกฤษฎิ์ สุวานิชวงศ์เลขที่ 25 ม.3/2 ครับ
ผมเด็กชายศิรวิชญ์ กองธนาศิริกุล ม.3/2 เลขที่ 22 ครับ
ผมเด็กชายศรุต ทองชมพู ม.3/2 เลขที่ 21 ครับ
สวัสดีครับ วันนี้อากาศหนาวมากครับ หนาวมากครับ รู้ไหมครับฤดูหนาวเกิดขึ้นได้อย่างไร โอเค ไม่รู้ใช่ไหมครับ ฤดูหนาวเกิดในช่วงเดือนตุลาถึงเดือนกุมภาครับ โดยได้รับอิทธิพลจากมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือครับ ในช่วงตั้งแต่ต้นเดือนจนถึงปลายเดือนตุลาครับ ยังมีฝนตกอยู่จากลมหนาวครับ และความกดดันอากาศสูงที่เคลื่อนตัวมาจากประเทศจีนจะเข้าครอบคลุมพื้นที่ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับของประเทศไทย อากาศจะค่อนข้างเย็นนะครับในช่วงเวลากลางคืน อุณหภูมิที่ต่ำสุดในประเทศไทยอยู่ที่จังหวัดเลยหากเราเฝ้ามองการเปลี่ยนแปลงของกลางวันกลางคืนตลอดในช่วง1 ปี เห็นความยาวของกลางวันกลางคืนเปลี่ยนไปในแต่ละวัน เหตุที่เช่นนี้มีผลมาจากแกนโลกเอียงทำให้แต่ละส่วนบนผิวโลกรับแสงในปริมาณที่แตกต่างกัน ความยาวนานของกลางวันกลางคืนจึงต่างกันด้วยบางช่วงทางซีกโลกเหนือได้รับแสงอาทิตย์นานกว่า แต่บางช่วงทางซีกโลกใต้ได้รับแสงอาทิตย์น้อยนานกว่า จึงเกิดฤดูกาลที่แตกต่างกันขึ้นบนโลก เราจะสังเกตได้ว่าในช่วงฤดูร้อนกลางวันจะยาวนานกว่ากลางคืนดวงอาทิตย์จะขึ้นเร็วกว่าและตกช้า ส่วนในช่วงฤดูหนาวกลางคืนจะยาวนานกว่ากลางวันโดยดวงอาทิตย์จะขึ้นช้าและตกเร็วครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมจะมาพูดถึงการเกิดฤดูนะครับ ตำแหน่งนี้นะครับ เป็นแกนของโลกทางซีกโลกเหนือเอียงเข้าหาดวงอาทิตย์ ซีกโลกใต้จะเป็นฤดูหนาวนะครับ ส่วนถ้าโลกอยู่ตำแหน่งนี้ แกนของโลกทางซีกโลกเหนือเอียงออกจากดวงอาทิตย์ ซีกโลกเหนือเลยเป็นฤดูหนาวนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้อากาศหนาวมากๆเลยนะครับ ผมตัวสั่นไปหมดแล้วครับลักษณะของการเกิดฤดูหนาวนะครับ จะเป็นในบางประเทศนะครับ จะมีหิมะตกและกลางวันจะสั้นกว่ากลางคืนนะครับ ก็ขอให้ประชาชนทุกพื้นที่นะครับ ผมอยู่แต่ในบ้านนะครับ ผมพยายามทำให้ร่างกายมีอุณหภูมิที่อุ่นๆนะครับ อย่าออกไปนอกบ้านนะครับ หากมีหิมะตกแรงๆครับ ขอบคุณครับ